ตัวขยับเพื่อนๆ อืม เนี่ยมีตัวขยับอยู่ตรงนั้นอ่ะ เหมือนมีอีกตัวนึงอ่ะ นั่นไง บอกแล้ว อืมโอ้โหในร่องน้ำยังอยู่อีกว่ะ ที่แรกคิดว่าในร่องน้ำจะไม่มันมันจะไม่อยู่แล้วนะ ยังมีตัวนอนดักอยู่เหมือนกันนะครับ โดนจนได้